ฮู้มึงมีพิรุธเด้มึงนี่มึงมีพิรุธ
บ่เห็นบ่หูเห็น
บ่ฮู้บ่เห็นมึงมีพิรุธมึงบอกกูมา
บ่ได้มี
อิหยังละอ้อย
กินน้ำ
มึงเห็นเห็นแต่กูตกใจอยู่เลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยเจ้าอยู่โต๊ะแกอีหยัง
ฮะ
เจ้าอยู่โต๊ะแกอีหยัง
โอ้ยตกใจเลยเนาะ
จะเฮ็ดหยังไว้
เฮ็ดอิหยังไว้
เจ้าต้องเฮ็ดแนวบ่ดีแท้ๆเลย
อื้อมึงนี่หูดีแห้งเดี๋ยวนี้เอ้ย
ย่านแต่เมียจับได้ เฮ็ดหยังก็สร้าง แค่ขอแค่มีค่าปิดปากมันจะจบล่ะทุกอย่าง
เฮ้ยกูบ่เชื่อหัวมึงดอก
ไส ไอ้ไอ้บ่าวยาว
อันมาหาไผเนาะจ้ะ
มาหาไอ้บ่าวยาวล่ะน้อ
อืมความเบาผัดว่าบ่มีอีหยังปกปิด
เป็นจั่งใดเคยนัดหม้องเก่าคือบ่เห็นไปจักเทื่อ
ปัดโธ่นัดมองเก่า
เคยโทรหาก็บ่โทร
โอ้ไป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  อีหยังก็เอื่อยแล้วนะเจ้า
บ่ต้อง บ่ต้องไปเอ้ยไปเชื่อมันไปเชื่อมัน
แม่น
สิไปไถบัด
ฮะ
สิพากันไปไถ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากูนี่แป๊บเดียว
โอ้แล้วว่าเราโสดบ่เอื่อย
แม่น
โอ้เจ้าเจ้าเจ้านำมาหาแล้วเลย
แม่นเลาเคยไปเลาก็บ่ไปเดะนาง
อ้า
อื้อเลาเคยโทรหาเอื้อยเลาก็บ่โทรพักนี้จักเลาเป็นหยัง
อืม
อื้อเลาบ่คือเก่า
อ้อยอ้อย อ้อย
อิหยัง
เดี๋ยวกูแป๊บเดียวอ้อยแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เออแป๊บเดียว
เดี๋ยวเด้อเอ้ยเด้อค่อยถามอ้ายค่อยขอเดียวเด้อถ้าเป็นหยังมาว่าจังได
บ่เห็นไม่เห็นแม้แต่นิดเดียว
ข่อยบ่ได้เฮ็ดแกงเงินดอกเด้อ
เออ เออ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 
ปะ
มึง
สั่งอันนั้นไว้ล่ะปะ
เออเออไปไป
ฮะ
สั่งกับข้าวไว้อยู่ร้าน
สั่งกับเขาไว้อยู่ละ
เออ
ไป
มาไปทางผีเจ้าไปไปไป
ไปซะเอ้ยอ้ายข่อยโสด
เอ้ย
เออเคเคเออไปโลดเฮ้ยก็พอได้อยู่โสดก็โสด
ไป
โอ้
ไอ้มึงไปใส่ฮะกูบอกมันไปเทียนกล้วยมันก็ว่าให้ไปเทียนกล้วยอยู่มันไปใส่
อันบ่หูพี่นาง
บ่ฮู้มึงมีพิรุธเด้มึงนี่มึงมีพิรุธ
บ่เห็นบ่หูเห็น
บ่ฮู้บ่เห็นมึงมีพิรุธมึงบอกกูมา
บ่ได้มีบ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้
นั่นนั่นมึงมีพิรุธ
ข่อยสิกินน้ำ
มึงมีพิรุธ
ข่อยกินน้ำซื่อๆ
กินน้ำเบียมึงตกสัน
อื้อข่อยหิวข้าวมั้งคือ
มึงมีความผิด
บ่แม่น
มันจ้างมึงจักบาท
ไผจ้าง
กูให้มึงสองเท่านั่นกูว่าแล้ว
สองเท่าบ่
เออ
ห้าร้อยได้แน่นี่
เออกูให้มึงพันหนึ่งถ้ามึงพากูไปหอดหมองกูให้มึงอีกพันหนึ่ง
ฮอดมั้ง
เออ
โอ้ยแย่ข่อยไปเถอะข่อยข่อยบ่พร้อมอ่ะ
มึงบ่พร้อม
แม่น
ถ้ามึงบ่ไปเงินสองพันก็สิบ่ได้ข้าวแลงมึงก็สิบ่ได้กิน
เอ้ยสองพันเนาะข่อยบ่ได้เห็นแกเงินเลย
เออ
ทำมา ทางนี้
ทางไหน
นี่ละนี่ละ
ป๊าดดิโทมาหกมาเหือดเนาะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นบ่ เห็นหรือยัง
ฮาดข้าขี้เรา
นั่นละนั่นละ อัน พี่นาง
หึ
แย่ข่อยไปไกลกว่านี้เถอะเนาะ มันมันบ่ดีนะ ข่อยเป็นถึงข่อยจิตมันข่อยก็ถือข่อยก็มีสัจจะนะ
อืม
แย่ข่อยเขาไปไกลกว่านี้ก็เถอะ
อืม
ข่อยลดก็ได้ข่อยบ่เอาสองพันข่อยเอาพันหนึ่งเพราะว่าฮอดแค่นี้
บาทหนึ่งมันก็บ่ได้หนี มึงก็สิมีความผิดคือกัน
บ่ได้บ่
บ่ได้
นี่ก็นี้
มึงบักห่าเฒ่ามื้อนี้มึงจองศาลาแท้
นี่บ่มีไผอยู่ไป่ะป่ะ
บ่โทรหาโทรหยังเลยน้อเดี๋ยวนี้น้อ
โอ้ยก็สิโทรอีหยังบ่ต้องโทรก็ได้ดอก
หม้องเก่าเคยไปหาก็บ่ไปจักเทื่อผู้หนึ่งละท่าจนว่า
โอ้ย ผมบักท่านมันจืนมันจืน ผมบักท่านมันจืนเออก็ฮู้อยู่ตัว
มันบ่จื้นดอก หลงกันแล้ว หลงกันแล้วแนวนี้
บ้าฮักคือเก่าล่ะฮักคือเก่า
หักคือเก่า มึงหักไผหึหักคือเก่ามึงหักไผหึมึงหักไผบักเฒ่าหึมึงหักผู้ไหน หึ มึงหักผู้ไหน มื้อนี้แหละมืดจองศาลาของมึง หึ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงบ่ต้องเอิ้นหามันมันไปแล้วมึงบ่ต้องเอิ้นหามัน
ย่อยไปไหน
มันไปแล้ว มื้อนี้ละมือตายของมึง